สวัสดีค่ะ มาดามโอที่ดินสวยค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ทางช่องมาดามโอขายที่ดินสวยราคาถูก วันนี้นะคะ ใครที่กำลังมองหาที่ดินแปลงเล็กๆสำหรับสร้างบ้านอยู่อาศัย เอาที่แบบถนนคอนกรีตไฟฟ้าประปาพร้อม แล้วก็มีเพื่อนบ้านรายล้อมเนี่ยนะคะ ต้องบอกเลยว่าจะต้องไม่พลาดคลิปนี้ และที่สำคัญนะคะ โครงการนี้นะคะ ให้ผ่อนได้ด้วย เดี๋ยวตามโอไปดูด้วยกันเลยค่ะ ที่ดินโครงการนี้นะคะ อยู่ที่ตำบลใหม่ อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา ถ้าหากว่าเราเดินทางมาจากถนนสายหลักสี่เลนเลยนะคะ ของอำเภอโนนสูงเนี่ย ก็เลี้ยวมาตรงโรงเรียนบ้านใหม่นะคะ ขับมาก็จะเป็นถนนลาดยางมาตลอด สี่ กิโลเมตร ก็ถึงโครงการนี้แล้วค่ะ แล้วก็โดยรอบๆโครงการเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นถนนคอนกรีตทั้งหมดนะคะ หน้าแปลงของที่ดินในโครงการเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นถนนคอนกรีตทุกแปลงเลยค่ะ โครงการนี้นะคะ สาธารณูปโภคพร้อมค่ะ ถนนคอนกรีตไฟฟ้าประปานะคะ แล้วก็เขาจะแบ่งขายทั้งหมดนะคะ แปด แปลงค่ะ เริ่มต้นที่ สองร้อยสี่สิบเจ็ด ตารางวานะคะ แล้วก็ให้ผ่อนได้ด้วยนะคะ พิเศษสุดๆเลยนะคะ ใจดีมากๆนะคะ ก็จะให้จอง หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ให้ทำสัญญา สองหมื่น นั่นก็คือมีเงินเพียงแค่ สามหมื่น นะคะ ก็เข้าใช้พื้นที่ทำประโยชน์ในพื้นที่ได้เลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยนะคะก็จะมีให้ผ่อนได้สูงสุดถึง ห้าสิบ เดือนนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่เดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ส่วนรูปแปลงจะสวยงามแค่ไหนเป็นยังไง เดี๋ยวชมตามภาพมุมสูงเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศภายในโครงการนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็กำลังปรับถมดินกันอยู่นะคะ เพื่อปรับพื้นที่นะคะ สภาพพื้นดินนะนะคะ ก็จะเป็นดินร่วนปนทรายค่ะ สำหรับตรงนี้นะคะ ความสูงของพื้นที่นะคะ ก็สูงระดับถนนนะคะ แล้วก็ให้ดูนะคะ เนี่ยถนนคอนกรีตนะคะ ถนนคอนกรีตนี่รอบโครงการเลยค่ะ แล้วก็มีไฟฟ้าประปาพร้อมนะคะ เพื่อนบ้านก็พร้อมนะคะเนี่ยรายล้อมไปด้วยเพื่อนบ้านหลายหลังคาเรือนนะคะ ไม่เปลี่ยวเลย แล้วสำหรับพื้นที่ตรงนี้นะคะ เขาก็ทำการรังวัดแบ่งเขตเอาไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวโอให้ดูนี่หลักหมุดโฉนดเลยนะคะ นี่อยู่ตรงนี้ค่ะ ก็จะมีหลักหมุดโฉนดนะคะ อยู่ที่เสาหลักเขตนะคะ ทุกต้นเลยนะ ทำเลที่ตั้งของที่ดินโครงการนี้นะคะ ก็เป็นทำเลที่ดีมากๆนะคะ เข้าออกได้หลายทางค่ะ นอกจากจะเดินทางมาจากถนนสายหลักของอำเภอโนนสูงแล้วเนี่ยนะคะ ก็สามารถไปเชื่อมต่อกับถนนวงแหวนรอบเมืองนครราชสีมาได้นะคะ เดินทางไปเพียงแค่ สี่ กิโลเมตรเท่านั้น แล้วก็จากถนนวงแหวนเนี่ยนะคะ ก็ไปเชื่อมต่อกับถนนสุรนารายณ์แล้วก็ถนนมิตรภาพได้เลยค่ะ แล้วที่ดินโครงการนี้นะคะ อยู่ใกล้กับตัวอำเภอโนนสูงมากๆเลยค่ะ เพียงแค่ เจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ถ้าหากว่าจะไปที่ว่าการอำเภอโนนสูง ไปโรงพยาบาลโนนสูงนะคะ ก็เดินทางเพียงแค่ เจ็ด นาทีนะคะ ก็ถึงแล้ว แล้วก็ตรงนี้อยู่ไม่ไกลจากสถานีรถไฟรางคู่โนนสูงเลยค่ะ เดินทางเพียงแค่ สอง กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะหากจะเดินทางไปยังตัวเมืองนครราชสีมา ก็สะดวกมากๆนะคะ สามสิบ นาทีก็ถึงค่ะ ถ้าหากใครสนใจที่ดินในโครงการนี้นะคะ ติดต่อได้ที่คุณปูและคุณเล็กตามเบอร์โทรที่โอขึ้นให้ทางด้านล่างนี้เลยนะคะ หากต้องการให้โอรีวิวที่ดินแปลงไหนนะคะ ติดต่อโอได้ที่ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม ห้า หก ห้า เก้า หนึ่ง หรือ ไลน์ แอด madameoh แอท เอ็ม เอ ดี เอ เอ็ม อี โอ เอช อย่าลืมมีแอดทางด้านหน้านะคะ และอีกช่องทางหนึ่งค่ะ Facebook Messenger มาดามโอที่ดินสวยค่ะ ฝากติดตามช่องมาดามโอขายที่ดินสวยราคาถูกด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆ ที่ดินสวยๆ ราคาถูกๆได้ก่อนใคร สำหรับวันนี้นะคะ โอคงจะต้องลาไปก่อน เอาไว้พบกันใหม่กับที่ดินสวยๆ ราคาถูกๆแบบนี้ในคลิปหน้าค่ะ